ค่ะกลับเข้ามาติดตามชมรายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมเองสามารถที่จะฝากคำถามแล้วก็แสดงความคิดเห็นมายังรายการของเราได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะพูดคุยกับคุณจิติกันต่อค่ะก็เมื่อสักครู่นี้ก็ได้แนะนำวิธีการลงทุนไปแล้วจริงๆแล้วนอกเหนือจากปัจจัยความเสี่ยงต่างๆที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้คุณจิติมองว่ามันมีปัจจัยความเสี่ยงอะไรอีกที่จะทำให้ราคาทองคำนั้นมีความผันผวนเป็นไปได้อีกคะ
ครับ คือที่จริงทองคำผมว่าความเสี่ยงที่น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าซื้อทองคำนี่
ค่ะ
คือ ป้องกันความเสี่ยงอย่างที่เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับแล้วก็ทองคำเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นนี่ความเสี่ยงที่น้อยที่สุดแต่ว่าถ้าพูดถึงกำไร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าความเสี่ยงน้อยกำไรก็ต้องน้อย
อืม
มันไม่เหมือนกับไปลงทุนหุ้นลงทุนอย่างอื่นบางทีมันก็เร็วนะกำไรได้ได้เร็วกว่าได้มากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ซื้อทองนี่จะโอ้โหกำไรทีหนึ่งเยอะๆคงคงคง
คงจะเป็นไปเออเป็นไปได้ยาก
โอกาสมันยากนะครับ แต่ว่าคือยังไง คือก็ขาดทุนยากเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับถ้าสมมติยกตัวอย่างคนทั่วๆไปถ้าซื้อทองนะครับถ้าซื้อแล้วไม่ใช่ซื้อเกินตัวหรือเก็บไว้ใจเย็นๆมีเงินเย็นๆก็ซื้อบ้างแล้วก็เก็บบ้างมีกำไรก็แบ่งขายบ้าง
ค่ะ
ผมว่าความเสี่ยงก็น้อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่กำไรมาก
อืม ค่ะ
คือคือจริงๆทองคำคือป้องกันความเสี่ยงอย่างแต่ละประเทศจะพิมพ์ พันธบัตร
ค่ะ
ต้องเอาทองคำเป็นทุนสำรอง
อืมค่ะ
นะครับยกเว้นอเมริกาประเทศเดียวเขาไม่ไม่ต้องนะครับ
ค่ะ อานะคะทีนี้ถ้าเกิดจะพูดถึงเนี่ยการลงทุนของทองคำก็เหมาะสมมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤต
นะครับ
crisis ต่างๆหรือว่าการการเกิดปัญหาอะไรก็ตามแต่แล้วแต่ภาวะฉุกเฉินเนี่ยทองคำก็จะเป็นตัวช่วยได้เป็นอย่างดีที่สุด
ครับ ใช่ครับ
นะคะค่ะทีนี้นะคะมีคำถามส่งมาด้วยเนี่ยนะคะจากคุณผู้ชมค่ะก็บอกว่า
ครับ
นะคะจะต้องเอามาแต่งตัวสักประมาณ สองถึงสาม บาทควรจะซื้อตอนนี้หรือว่ารอก่อนดีคะ
ผมว่าตอนนี้รีบซื้อเลยฮะ ผมว่าซื้อมาเพื่อเป็นเครื่องประดับนะครับถึงถึงสองสามบาทถึงราคามีการถูกหน่อยแพงหน่อยก็ไม่นิดเดียวเองไม่เยอะนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วราคาทองตอนนี้เขาถือว่าถูกมากๆแล้ว
ใช้ได้เพราะว่าตอนนั้นที่ทองอาจจะแตะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นเก้าพัน บางคนก็อาจจะลังเลอยู่เอ๊ะอย่าเพิ่งซื้อเลยเดี๋ยวรอให้ลงก่อนดีกว่าแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ต้องรอแล้วคือต้นปีมัน สองหมื่นสี่พัน กว่าตอนนี้โอ้โหยังไม่ถึง
ค่ะ
สองหมื่น นะผมว่าถูกลงไปหลายพันแล้ว
อ๋อคือไม่ต้องรออืม
แล้วก็เอามาสวยไว้เอามาชอใส่แล้วสบายใจผมว่าผมว่ายังไงอย่าไปคลิกเลยซื้อเลย
ค่ะ แสดงว่าถ้าซื้อแต่งตัวเนี่ยซื้อตอนนี้เหมาะสมละแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อเก็บไว้นี่คุณต้องคิดหนักหน่อย
เหมาะสมนะ ถ้าคุณจะซื้อมาเก็งกำไรอาจจะพิจารณาอาจจะลงมาอีกเล็กน้อยแล้วค่อยซื้อก็ยังไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ บางคนค่ะอาจจะมีแนวคิดว่าไปกู้เงินมาดีกว่าแล้วก็มาซื้อทองเก็บไว้คุณจิติมองว่าไงคะเรื่องนี้
ผมว่า ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าไม่น่า อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยไม่ดีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
คือคือยังไงถ้าเงินเย็นๆเอาไปกินดอกเบี้ยเอาไปฝากธนาคารอาจจะแบ่งบางส่วนมาซื้อไว้ก็ยังดีถ้าไปกู้มานี่ไม่ดีแน่นอน
ค่ะ ค่ะนะคะ
ครับ
อ่า แล้วก็มีคำถามส่งมาด้วยนะคะ บอกว่าสมาคมค้าทองคำน่าจะมีการกำหนดค่ากำเหน็จด้วย เพราะว่าบางร้านเนี่ยค่ากำหนดค่อนข้างราคาสูงนะคะ
คือจริงๆราคา ค่ากำเนิดนะครับอย่างสคบเขาก็มี มี ข้อบังคับนะครับต้องติดฉลากแสดงว่าค่ากำเนิดเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ พูดถึงค่ากำเนิดสมาคมจะตั้งออกมาไม่ได้เพราะแต่ละรูปแบบ อาจจะแตกต่างกันถ้าแบบที่ทำยากหน่อยค่าแรงอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยแต่แบบที่ทำง่ายๆค่ากำเนิดอาจจะถูกหน่อยเพราะฉะนั้นจะไปตั้งเพราะว่าแต่ละ
อืม ค่ะ
สร้อยเส้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สมมติยกตัวอย่างว่าบาทหนึ่งเป็นร้อยร้อยแบบ ไม่รู้จะตั้งราคายังไง
อืม ค่ะ
แล้วแต่พอใจมันต่อรองได้แต่เขาก็ต้องติดฉลากว่า
ค่ะ
กลุ่มนี้ค่ากำเนิดคือบาทหนึ่งเท่าไหร่เขาต้องมีนะครับ
อื
อืม
มนะคะแสดงว่า
แล้วก็ตกลงกันพอใจต่อรองกันได้นะครับ
ค่ะ นะคะแสดงว่าเรื่องราวของค่ากำเหน็จนี่ก็อาจจะมีในส่วนของ
ครับ ขึ้นอยู่กับรูปแบบด้วยนะครับ
อ่า แต่สคบเองเขาจะเป็นคนดูใช่ไหมคะ ตามความเหมาะสมด้วย
ครับ
แต่ว่าทางสมาคมเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปตั้งว่า เอ๊ะ มันจะควรจะราคาเท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีความยากง่ายลักษณะของงานที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ครับ
นะคะ ทีนี้ค่ะมาในส่วนของ เอ่อ ทองที่เขาบอกว่าเวลาราคามันลงเยอะๆเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะมีบรรดากลุ่มมิจฉาชีพนี่นะคะ
ครับ
ก็บางทีก็อาจจะมีทองปลอมทองปลอมบ้างล่ะนะคะ มี มีคำแนะนำด้วยไหมคะ เห็นบอกว่าสมาคมก็จะมีการ
อ๋อก็มีฮะช่วงที่ผ่านมาก็มีเอ่อส่วนในร้านทองที่เจอทองปลอมนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
จัดการอบรม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ร้องเรียนสมาคมสมาคมก็ได้จัดสัมมนาให้ความรู้นะครับ
ค่ะ
รู้ทางทองปลอมสารจรนะครับจากไปแล้วห้าครั้งทั่วทุกภาคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ลดลงมาตั้งเยอะแล้วก็จับได้หลายแก๊งจับได้พวกมิจฉาชีพนี่หลายตั้งหลายสิบคนนะครับตอนนี้กำลังดำเนินคดีอยู่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะ
แล้วก็ผมว่าทาง ร้านทองต่างจังหวัดนะก็เรียกร้องสมาคมให้จัดเพิ่มนะครับตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ว่าอาจจะต้องมีการอบรมหรือว่าให้ความรู้เพิ่มเติม
ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งทางสมาคมเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในประเด็นนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะ มีคำถามเพิ่มเติมวันนี้คำถามเยอะเลยทีเดียวนะคะแสดงว่า
ครับครับยินดีครับ
คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยชื่นชอบนิยมสะสมทอง
ครับ
ไว้ลงทุนนะคะ ซื้อทองคำแท่งไว้ค่ะ ตอนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะแล้วก็จำนวน
ครับ
หนึ่งร้อย บาท ตอนนี้ควรทำยังไงดีคะ
คือตอนนี้ผมว่า เอ่อถ้าลองลองอีกหน่อยหนึ่งเพราะเพราะมีโอกาสจะ
ค่ะ
จะ rebound ขึ้นมาหน่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้า ถ้ามีโอกาสที่จะปรับขึ้นมาหน่อยอาจจะขาดทุนน้อยหน่อยผมว่าก็พิจารณา ภายในปีนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ถ้าบางทีบางครั้งถ้าขึ้นมาไม่ถึงต้นทุนนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องยอมขาดทุน
อื
ผมกำลังวิเคราะห์ว่าปีหน้าราคาทองอาจจะลงต่ำกว่านี้นะครับ
ม ต่ำกว่านี้อีกนะคะ
เพราะจริงๆเราก็รู้จักเศรษฐกิจของของ
ค่ะ
ของสหรัฐนะครับเป็นต้นว่าเขา
ค่ะ
คิว อี อาจจะไม่ใช้แล้วเพราะเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
นะครับทองค ก็ อาจจะค่อยๆลดลงมานะครับ
โอ้ นะคะ
แต่ตอนนี้ที่ว่าเขาไม่มีเหตุผลว่าตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นนะครับตอนนี้เขายังใช้ใช้อยู่
ค่ะ ยังใช้คิว
เพราะฉะนั้นนี่มันมันเร็วเกินไปที่ราคาทองจะลดลงมาขนาดนี้
อีสามอยู่ค่ะ อืม นะคะ
ผมว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นมาจะขึ้นมาเท่าไหร่มันอีกเรื่องหนึ่งนะก็ต้องรู้สถานการณ์อีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าถึง
ค่ะ ค่ะ
ต้นปีหรือปีหน้าถ้ามัน ยังขาดทุนอยู่แต่ผมว่าต้องต้องต้องยอมแพ้นะต้องจำใจต้องยอม
ตอนนี้ต้องรีบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะคะทีนี้ค่ะ
ครับ
ย้ำๆอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะเมื่อสักครู่นี้คุยกันเรื่องราวของการทุบหรือว่าการเก็งกำไร
ครับ
คุณผู้ชมก็เลยฝากถามมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาทองคำเนี่ยที่มันลงเนี่ยแสดงว่าต้องมีคนทุบหรือว่าเก็งกำไร
แน่นอนมีคนทุบราคาลงมาเขาบางปัจจัยที่เป็นการมันก็ปังหุ้นน่ะแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าไม่ใช่ไม่ใช่เจตนาปังคงไม่ลงเร็วขนาดนี้และลงแบบไม่มีเหตุผลนะอย่างที่เมื่อกี้พูดไปต้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทองตอนนี้ยังขาดตลาดอยู่ถ้าพูดถึง demand supply ก็ไม่น่าจะลงขนาดนี้
อืม
อย่างที่เขาบอกว่าแบงก์ของจีนนี่ปล่อยหนี้เสียมีปัญหาเขาต้องทำให้ทองขึ้นไม่ใช่ทองลงนะครับ
อืมดูมันสวนทางกันไป
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าเหตุผลที่ลงมาเยอะๆไม่มีประเด็นอย่างอื่นนะเขาบอกว่า
ค่ะ
คิว อี จะใช้หรือไม่ใช้ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะไม่ใช่เลิกใช้
ค่ะ ใช
ถ้าเลิก่ใช้ยังต้องใช้เวลาระยะหนึ่งถึงจะฟื้นตัว
สักพักหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้ไม่ใช้วันนี้แล้วพรุ่งนี้โอ้โหมันก็เทวาลาวิ่งได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมว่ายังไม่ดีใช่ครับ
มันก็ดูจะไม่สมเหตุสมผล นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเก็ง คุณจะเก็งแบบไหนคะ คุณผู้ชมก็ยังคงมีคำถามถามอยู่
ผมว่าไม่ต้องเกรงถ้าถ้ามีอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ ก็รักษาไว้หยุดดูให้พังสักสักอาทิตย์หนึ่งดูซิว่าราคาทองทิศทางจะไปทางไหน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทุกคนตื่นเต้นไปตามกระแสข่าว กลัวตกใจช่วยกันเอาออกมาขายก็ช่วยกันทุบลงมาเขาก็ happy สิฮะ
ใช่ เราผู้ซื้อเราก็ <chuckles>
อืม แล้วเราก็หยุดดูนิ่งๆสักพักหนึ่งอย่าอย่าเพิ่งซื้อขายตอนนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะเพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ประชาชนเนี่ยเดินทางไปร้านทองเนี่ยค่อนข้างเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่ม ลูกค้าแม่บ้านรายย่อยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่นักลงทุนรายใหญ่แต่ส่วนใหญ่มันติดอยู่นะครับบางทีก็ฟังข่าวแล้วก็ตกใจ
อันนี้ต้อง ค่ะ
รีบๆขายทิ้งกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขาดทุนมากกว่านี้นะครับ
ลงไปกว่านี้อีกค่ะ
ผมว่าใจเย็นๆท่านนิดหนึ่งนะครับผมว่า
ค่ะ
อย่างอย่างน้อยก็อย่างมากก็ลงไปอีกเล็กน้อยคงไม่เยอะนะครับ
คงไม่เยอะมากไปกว่านี้แล้วนะคะ
ครับถ้าถ้าถ้าอยากจะมั่นใจก็หยุดดูนิ่งๆสักอาทิตย์หนึ่งสามสี่วันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะคะมีอะไรฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ต้องการอยากจะลงทุน บางคนอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสลงทุนทางด้านทองคำ แล้วอยากจะเริ่มต้นการลงทุนค่ะ
แต่ผมก็ว่าถ้ามีเงินลงทุนนะครับถ้าเงินเหลืออยู่ไปฝากดอกเบี้ยดอกเบี้ยตอนนี้ก็ยังไม่
ค่ะ
ไม่ ดอกเบี้ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับแบ่งบางส่วนมาเก็บไว้ซึ่งราคาตอนนี้ก็ถูกอยู่นะแบ่งบางส่วนมาเก็บไว้แล้วจะเย็นอย่างอย่าลงทุนเกินตัวนะครับอย่างอย่างที่ว่าซื้อแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ เดี๋ยวลองไปอีก ถูกถูกอยากจะซื้ออีกเอาไปจำนำแล้วมาซื้อเพิ่มอะไรอย่างนี้ไม่ดีเลยครับนะครับถ้าเงินเย็นๆเอามาลงทุนบางส่วนนี้ว่าสบายใจได้เลยยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับ
อืมนะคะ ค่ะ นะคะ ก็ต้องติดตามดูสถานการณ์กันวันต่อวันด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
เกี่ยวกับความผันผวนของราคาทองคำที่ยังคงเกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะได้รับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมอย่างมากนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะ คุณจิตติตั้งสิทธิภักดี นายกสมาคมค้าทองคำ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือรายการถอดสลักข่าวในค่ำคืนนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการนำเสนอนำแสดงความคิดเห็นเข้ามาอย่างรายการของเราด้วยนะคะ ค่ะ เสาร์อาทิตย์เราไม่พบกันนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้ วันนี้ดิฉันจิรภา สีตาบุตรพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ